ถ้าเราเห็นแท่งแดงยาวแบบตรงนี้ นี่คือสัญญาณซื้อหรือเปล่า ต้องดูจากอะไร หรือว่ามันยังไม่ใช่สัญญาณซื้อแล้วตรงไหนซื้อได้ วันนี้ชวนมาหาคำตอบไปกับช่อง PeddyTrader เนื้อหานี้เป็นเพียงมุมมองส่วนตัวนำเสนอเป็นกรณีศึกษาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeddyTrader นะครับ วันนี้ชวนมาคุยกันเรื่องเดียวเลยครับ ก็คือแท่งแดงยาวต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะว่าแท่งแดงยาวคืออะไร แท่งแดงยาวครับก็คือว่าราคาเปิดอยู่บน ราคาปิดอยู่ล่าง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างเช่นตรงนี้ครับผมใช้เป็น time frame 1 นาทีใช่ไหมครับ หมายความว่า 1 แท่งเทียนใช้เวลาสร้าง 1 นาที และที่แท่งมันเป็นสีแดงครับก็เพราะว่าราคาเปิดอยู่ตรงนี้อยู่ขอบไส้เทียนด้านบน และราคาค่อยไหลลงมา จนกระทั่งว่ามาปิดด้านล่าง ก็เลยเกิดขึ้นเป็นแท่งเทียนสีแดง และการตีความครับก็อาจจะมองได้ว่าเมื่อเกิดแท่งแดงยาวเนี่ยก็มีแรงขายเยอะ การที่มีแรงขายเยอะเราคิดว่าดีหรือไม่ดีครับ ในมุมนึงเราอาจจะมองว่าดี เพราะว่ามีคนขายเยอะไง ต่อไปก็ไม่มีใครขายแล้ว เราก็มาซื้อกันดีกว่า แต่ในอีกมุมนึงครับ มีแรงขายเยอะ แสดงว่ามันเพิ่งเริ่มหรือเปล่า อาจจะขายได้มากกว่านี้ไหมความคิดจะเริ่มเข้าสู่ทางแยกนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดี ซึ่งอย่างแรกนะครับก็อยากจะให้เรามองแบบนี้ก่อนนะครับว่าแท่งแดงยาวตรงนี้มันยาวจริงๆหรือเปล่า ลองเปรียบเทียบซ้ายขวากับเพื่อนข้างๆหรือว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน หรือแม้กระทั่งช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาว่าแบบไหนมันยาว แบบไหนมันสั้น สมมุติว่าตัวอย่างนะครับผมเปรียบเทียบแค่ระยะสั้นๆตรงนี้พอ ผมเอาแท่งนี้เป็นหลัก ก็คือเป็นแท่งที่เราต้องการดูว่าเอ๊ะตรงนี้คือแท่งแดงยาวหรือเปล่า หรือว่ามันแดงน้อย ก็ลองไปดูครับ ก็จะเห็นแท่งนี้ แท่งนี้ ไล่ไปครับ แท่งนี้ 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 ส่วนมาทางด้านขวามือบ้าง ก็จะมีพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อเรามองดูผิวเผินเนี่ย ก็จะดูง่ายแล้วว่า เอ้ย แท่งแดงที่มันอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ มันเป็นแท่งแดงยาวจริงๆ พอเทียบกับเพื่อนที่อยู่ข้างๆแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวกว่าคนอื่น นั่นก็หมายความว่าแท่งตรงนี้มีแรงขายมากกว่าปกตินั่นเอง และด้วยประสบการณ์การเทรดของผมที่ผ่านมานะครับ พอเกิดแท่งแดงยาวเนี่ย ยังไม่ใช่จังหวะซื้อครับ แต่เป็นจังหวะเตรียมตัวให้พร้อม ว่าอาจจะเข้าใกล้จังหวะซื้อได้ คือผมค่อนข้างจะเอนเอียงมาในมุมที่ว่าพอเกิดแท่งแดงยาวเนี่ยแรงขายมันเยอะ อยากจะให้ดูก่อนว่าแรงขายนี้มันสิ้นสุดหรือยัง อย่างเช่นตัวอย่างที่อยู่ตรงหน้าจอนะ แรงขายเนี้ยมันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ และสมมุติว่าเราซื้อที่แท่งตรงนี้เลย เห็นไส้ตรงนี้ไหมครับ เราจะโดนราคาเนี่ยลากลงมา สมมุติว่าซื้อจุดต่ำสุดของนี้ ก็จะลากลงมาจนถึงด้านล่างนี้ คือเทียบตรงนี้มันก็ประมาณหนึ่งเลย ไม่ได้น้อย ดังนั้นแล้วเมื่อเกิดแท่งแดงยาวก็ต้องสังเกตก่อนว่าแรงขายนี้ถูกซึมซับไปหมดหรือยัง หรือว่าแรงขายนี้เพิ่งเริ่ม อย่างเช่นแท่งแดงนี้ใช่ไหมครับ เรายังไม่ได้ซื้อ แต่พอแท่งถัดมาเนี่ยเริ่มเกิดการดึงไส้ยาวล่างนี้เกิดขึ้น ก็แสดงว่ามีการสู้ของแรงซื้อกลับมา ตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดันซื้อไปตรงแท่งแดงยาวแล้วเนี่ย อาจจะโดนล่ากิน stop loss ตอนเกิดแท่งนี้ได้ ลองไปดูตัวอย่างอื่นๆกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแท่งแดงอยู่ประมาณ 2-3 แท่งใช่ไหมครับ ที่พอรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ลงมาประมาณหนึ่งเลย หลังจากนั้นครับ เห็นไหมครับว่าแท่งแดงเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่จุดซื้อ เพราะว่าราคาเริ่มมีการย่ำๆ การที่เราซื้อตรงแท่งแดงตรงนี้ครับ กับซื้อตรงย่ำๆในกรอบวงกลมตรงนี้มีค่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เลย แต่ว่าความเสี่ยงครับ ตรงนี้น้อยกว่า เพราะราคามีการย่ำ มีการยืน แต่ในขณะที่ถ้าเป็นแท่งแดงนี้ครับ ความเสี่ยงยังมีมากกว่าตรงที่ว่าไม่รู้ว่าแรงขายจะสิ้นสุดหรือยัง คล้ายๆกับแท่งแรกครับ สมมุตินะ เราเห็นแท่งแดงนี้ปุ๊บ เราซื้อเลย โดยไม่รอการ confirm ครับ มันก็จะเกิดแท่งแดงเล็กๆถัดมา เกิดแท่งแดงตรงนี้ตามมาอีก แต่ถ้าสมมุติว่าแท่งนี้นะครับ มันเกิดแดงปุ๊บ แล้วเรายังไม่ได้ซื้อ เรารอให้มันมีการยืน มีการพักตัว แล้วเราค่อยซื้อ อันนี้จะทำงานได้ง่ายกว่า ความปลอดภัยจะมีมากกว่า คือในการเทรดครับ โดยเฉพาะคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะ ผมอยากจะให้มองที่ความเสี่ยงก่อนเสมอ ไม่ใช่ว่าเห็นแท่งแดงยาวแล้วของถูกกระโดดเข้าไปซื้อ โดยที่ยังไม่มองอะไรเลย หรือว่ายังไม่ได้คิดให้รอบด้าน อาจจะเป็นความเสี่ยงที่มากกว่าโอกาสได้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ อย่างเช่นตรงนี้มีแท่งแดงยาวเกิดขึ้น และแน่นอนครับ ถ้าเรารอ confirm ปุ๊บ มันก็มีการไหลลงมาต่อใช่ไหมครับ จุดซื้ออีกจุดหนึ่งครับ นอกจากการที่เรารอยืนรอ จะมีจุดที่มีความปลอดภัยขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็คือจุดที่กลับมาจ่อได้ กลับมาจ่อหมายความว่า 2 ตรงนี้ คือแท่งแดงยาวใช่ไหมครับ แล้วราคาเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมา ก็คือแท่งเขียวตรงนี้ หรือแล้วก็มีโดจิตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกลับมาจ่อโซนเดิมได้ เพราะว่าตรงนี้คือโซนของแท่งแดงยาวใช่ไหมครับ เนี่ยจุดสูงสุดของแท่งแดงยาวอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้สามารถกลับมาได้ ตรงนี้เป็นจุดที่มีความน่าสนใจจุดที่1 ก็คือราคาเนี่ยกลับมาใกล้กับโซนของแท่งแดงยาว ถ้าเราคิดความหมายง่ายๆนะก็คือว่าตรงนี้มีแรงขาย แรงขายชนะ ส่วนตรงนี้ครับมีแรงซื้อ แรงซื้อชนะ แสดงว่าทั้งลงและขึ้นเนี่ยเกิดการหักล้างกัน คนขายก็ขายไป คนซื้อก็ซื้อไป เหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าผู้มาทีหลังครับ ก็คือแรงซื้อเนี่ยค่อนข้างจะมีโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่า คือถ้าเราคิดในมุมมองของรายย่อยกับรายใหญ่ เช่นว่ารายย่อยขายไปเลย รายใหญ่จะรับกลับอะไรประมาณลักษณะอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราเจอแท่งแดงยาว และราคาสามารถกลับขึ้นมาจ่อโซนของแท่งแดงยาวได้ ตรงนี้ก็เป็นโอกาสเหมือนกันสำหรับในการเข้าซื้อ ส่วนจุดถัดมาครับ ถ้าเราไม่ชอบจุดจ่อๆ ไม่ชอบตรงนี้อยากลองให้ชัวร์ขึ้นอีกนิดนึง ก็จะมีจุดหนึ่งครับที่ผมแนะนำก็คือว่าราคาสามารถเบรกได้ อย่างเช่นแท่งเขียวตรงนี้ครับ ตรงนี้คือโซนของแท่งแดงยาวใช่ไหมครับ ตรงนี้สามารถโผล่หัวขึ้นมาได้ หลังจากมีแท่งแดงยาว ก็แสดงว่า ตรงนี้ขายไป โซนนี้แรงซื้อสามารถซื้อกลับขึ้นมา จนกระทั่งชนะได้ แบบนี้คือสัญญาณเชิงบวกเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อ โดยสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าเมื่อเกิดแท่งแดงยาว มันหมายความว่ามีแรงขายที่เยอะกว่าปกตินั่นเอง แท่งแดงยาวยังไม่ใช่จุดซื้อ ผมยังไม่ค่อยแนะนำ แต่ว่าแท่งแดงยาวเนี่ยเป็นจุดให้เราเตรียมตัวที่จะเข้าซื้อในรอบถัดไป อย่างเช่นถ้าเรารีบหน่อย อาจจะรอยืน สมมติมีแท่งแดงยาวนะครับ รอมีการย่ำๆมีการยืน อันนี้เป็นจุดที่1ที่เราสามารถเลือกซื้อได้ ถ้าเกิดแท่งแดงยาวตรงนี้นะ จุดที่2ครับ ราคามีการกลับมาจ่อ ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถพิจารณาได้ จุดที่2 ส่วนจุดที่3ครับ มีการเบรกขึ้นไปด้านบน อันนี้ก็เป็นจุดที่มีความน่าสนใจเช่นเดียวกัน เราก็เลือกได้นะว่าเราจะเล่นในจุดที่1 2 หรือ 3 ความปลอดภัยก็เรียงไปเลยครับ 1 ก็ปลอดภัยนิดหน่อย 2 ก็ดีขึ้นมา ส่วน 3 ก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีการหักล้างของแรงขายกับแรงซื้อเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ลองนำไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจ ถ้าเราเล่นตามเทรนด์เล่นตามแนวโน้ม โอกาสก็มีมากกว่าความเสี่ยง พยายามอย่าสวนเทรนด์นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ยครับ เนี่ยกราฟโดยรวมกำลังขึ้น แต่เราจะแทงลงอย่างเดียว อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงมากกว่า อย่างในตัวอย่างนี้มันดูเป็นขาขึ้น ก็ต้องเลือกมองในทางขึ้นไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมวาง stop loss ด้วยนะครับ ก่อนเข้าซื้อทุกครั้ง คลิปวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง PeddyTrader เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ ใครอยากใช้บัญชีทดลอง สามารถดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ ไปลองฝึกในการตีกราฟ ในการใช้เงินจำลองของเรา เพื่อให้เราเทรดได้คล่องขึ้น โอเคครับ วันนี้ช่อง PeddyTrader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ